ของวงการของเราครับพี่เทพเทพบัญชาครับ
นะฮะ ขอเสียงตบมือเลยครับผมนะฮะต้อนรับครับผมนะครับ
พระเอกเทพบัญชาหอมหวนสอง ในช่วงนี้รับใช้ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ขอบคุณพี่สาวนะครับขอบคุณพี่ตุ๊กที่มอบให้ด้วยนะครับ
ฝนตกไม่หยุดเลยตั้งแต่หัวค่ำ นี่ถ้าโดมเล็กเสร็จเลยเนี่ย
ใช่ครับมาครับ
ฝากดาวช่วยเตือนฝากเดือนช่วยบอกคนดี ฝากลมช่วยทีพัดพาเอาความคิดถึง ให้เธอได้โปรดรับรู้ความคิดคำหนึ่ง ว่าใครคนหนึ่ง ยังรักและยังผูกพัน ฝากดาวช่วยถามเมื่อยามที่ห่างกันไกล ได้ยินบ้างไหม เสียงใครที่เคยใฝ่ฝัน สัญญาครั้งก่อนพร่ำวอนกลางฝนด้วยกัน เสียงเพลงรำพัน ขับขานให้เธอหวนมา ลมฝน พัดเยือนเตือนใจยิ่งเศร้า ดังคอยเร่งเร้า วันคืนที่เคยสัญญา กี่หยดหยาดฝน ปะปนเปื้อนหยาดน้ำตา หลังรินไหลมา บูชาความรักให้เธอ ฝากคำย้ำเตือนอย่าลืมเลือนเลยคนดี หน้าฝนปีนี้โชคดีเราคงได้เจอ เสียงเพลงวอนว่า สัญญาอย่าลืมนะเออ พี่ยังคอยเธอคอยนางกลางสายฝนพรำเล่นทุกคืนหรือเปล่า ทุกคืนครับทุกคืนครับ สบายเลยครับช่วยบอกจะต่อไปนะครับว่า ถึงแม้จะฝนจะตกยังไงก็ ลิเกแสดงได้เพราะเป็นโดมใหญ่มากเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาในน้ำใจนะ รางวัล
ขอบคุณแฟนคลับของพี่หนุ่มด้วยนะครับ
มอบให้พี่หนุ่ม เทพบัญชาครับ
ลมฝน พัดเยือนเตือนใจยิ่งเศร้า ดังคอยเร่งเร้า วันคืนที่เคยสัญญา กี่หยดหยาดฝน ปะปนเปื้อนหยาดน้ำตา หลั่งรินไหลมา บูชาความรักให้เธอ ฝากคำย้ำเตือนอย่าลืมเลือนเลยคนดี หน้าฝนปีนี้โชคดีเราคงได้เจอ เสียงเพลงวอนว่า สัญญาอย่าลืมนะเออ พี่ยังคอยเธอคอยนางกลางสายฝนพรำ ขอบคุณอาจารย์หน่วยนะครับมาจากพระรามห้า มาจาก วงเวียนแห่งชีวิต ขอบคุณคุณลำพานะครับมาจากพระรามห้าเช่นเดียวกันซอยวัดตะเคียน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเดียวนะครับที่ ตอนนี้รถชนนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้เกิดอุบัติเหตุก็ฝากรางวัลมาให้สองงานเมื่อวานไปรับเชิญที่ชลบุรีก็ฝากไปนะครับขอบคุณมาก ของใครครับ
ขอบคุณครับ
แฟนคลับพี่หนุ่มเหนียวแน่นจริงๆนะครับอยู่กันยาวนานมากนะครับ
ขอบคุณมาก
น้องปอน
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงฮะ เอฟ ซี ของพี่หนุ่มเทพบัญชา อ่าเรา
อันนี้คือพี่ใหญ่ของวงการจริงๆนะครับพี่หนุ่มเทพบัญชาเนี่ย
เรากำลังจะ สร้างหลักฐานให้
อ่ะพี่จูพี่จูถ่ายรูปหน่อย ขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะครับ
กลัวหลักฐานไม่แน่นฮะต้องถ่ายรูปนะครับ
ใช่ครับ อีกรูปอีกรูปครับพี่หนุ่ม
ต้องการพยานไหมครับ
อะไรครับ
อ่า
อะไร
ไม่ใช่ผู้ต้องหาโต
ผมกลัวหลักฐานไม่เหนียวแน่น
ก็ขอบพระคุณแฟนคลับที่ยังติดตามมาเป็นกำลังใจนะครับถ้าไม่มีแฟนคลับก็ไปรับเชิญไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มี
ครับ
มันไหลไม่มีเงินเติมน้ำมันด้วยไม่มีเงินกินข้าวด้วย
ใช่ใช่ กำลังหลักของศิลปินเลย
ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ลิเกก็เข้าพรรษาหน้าฝน
ครับ
งานปลีกมันน้อยนะครับก็ต้องอาศัยวิกแสดงก็ขอให้ท่านบอกต่อๆไปช่วยมานั่งชมลิเกช่วยซื้อพวงมาลัยเปล่าๆก็ได้ครับลิเกที่แสดงก็จะแบ่งคนละครึ่งกับหัวหน้าคณะ
ครับ ครับผม
แล้วก็เงินสดซะเถอะไม่ต้องให้รวยครับให้พอมีกินมีอยู่ก็พอแล้วครับมีค่าน้ำมันเดินทางไปกลับมี
ใช่ครับ
อ่าใช่
นิดหน่อยก็พอใช่ไหม
ครับผมเอาวันต่อวันนะครับวันต่อวันลิเกวิกนี่วันต่อวันจริง
สักห้าสิบพอไหมวันหนึ่งห้าสิบ
ๆผมขออีกห้าสิบเป็นร้อยนึงแล้วกัน
เอางั้นนะ
ครับร้อยหนึ่ง
แปดสิบก็ไม่ได้
มันให้ก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยเผื่อเบิ้ลน้ำอีกขวดหนึ่งแล้วกัน
เอาเอาร้อย
ผมขอร้อยแล้วกันนะพี่หนุ่ม
เอาร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เออร้อย
น้าก็ยอมน้าก็ยอม
โอเคไว้ เป็นวันเกิด
ครับนะครับ
ก็ก็ขอให้น้องปอนไก่ขาวนะครับก็แสดงลิเกที่ไหนก็ขอให้มีคนดู แล้วก็มีแฟนคลับมีคนรักเมตตาได้รางวัลทุกๆคืนเพื่อประคองชีวิต คนเราเนี่ยส่วนมากอยู่บ้านถ้าซื้อบ้านก็ต้องผ่อนนะครับถ้าซื้อรถก็ต้องผ่อน
ครับผม ครับ
ถึง รถหมดบ้านหมดก็ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟเสียค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายค่าชุดซื้อเพชรค่าเครื่องแต่งหน้านะครับคือมีรายจ่ายแน่นอนแต่ว่ารายได้มันไม่ดีงานปลีกไม่มีนะครับ
ครับ ครับ
มีแต่งานวิทย์ก็ต้องมาหากินกันแบบนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมช่วยบอกต่อๆไปมันเทากันเยอะๆแล้วก็แจกรางวัลลิเกทั้งคณะคนละนิดคนละหน่อยก็ยังดีนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะหนุ่มนะครับ
นี่คือพี่หนุ่มเทพบัญชา
เสียงปรบมือให้กับพี่หนุ่มเทพบัญชา
เฮ้ยดูแลพี่หนุ่มดีๆดูแลพี่หนุ่มดีๆเพื่อนพ่อเพื่อนพ่อเพื่อนประทูน
เพื่อน
เพื่อนประทูน
อ่ะเดี๋ยว
อ่าพบกับน้อง
ขอเสียงตบมือให้กับน้อง